หมอคะเขาคงไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเท่าไหร่หรอกหมอสวดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะจะได้จบเรื่องกันสักทีอะ
โอเคโอเค
เร็วๆหน่อยสิหมอเดี๋ยวอีตาคุณผีรู้ตัวจะหนีไปซะก่อนนะ
ตั้งใจให้ดีนะ ถ้าเห็นเป็นควันสีขาวลอยลงไปแล้วก็ ปิดฝาทันที
เออ เขาจะเจ็บมากไหมเนี่ย
แน่นอน มันจะร้อนเป็นไฟนับแสนแสนวัตต์เชียวละ
เร็วๆเข้าเถอะหมอ อุ๊ย อีตาบ้า
นี่คุณ
ว้าย อุ๊ย
เล่นอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเป็นไง อยากลงหม้อหรือยัง
หม้ออะไร ลงไปทำไม ใบกระติดเดียว
น่าลงเหอะ
ทำไงดีอะ
ว่าง่ายๆนะ
หมอคะเขาคงไม่ยอมลงหรอกค่ะ
งั้นต้องใช้กำลังบังคับกันสักหน่อย
อะไรอ่ะ
นี่คือฉมวกแม่เหล็กไฟฟ้า ที่สามารถปรับคลื่นความถี่ได้ แล้วเอาไว้ช็อตผีแบบนายนั่นแหละ <laughs> จะลงหรือไม่ลง บอกมา ถามเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พลังงานวิญญาณของเจ้า จะถูกทำลาย
อะไรไม่เข้าใจ
<laughs> ถามครั้งสุดท้าย ของสุดท้ายและสุดท้าย จะลงหรือไม่ลง
อะไร
โอมนะโมลิกโตอัปโสอัปหิอัปยาดองอัปดิงดองอัปปะอัปป้าปาปยาป๊อกป๊อก มองดูสิโอ้ แมลงมาแรงกลับไป ดูไปเจอเฮ เจ๊จอแจ๊ะ กุ๊กกุ๊กกูหน่อมแนม
นี่ผมไม่เข้าใจอ่ะพวกคุณเล่นอะไรกันอ่ะฮะ
หมอคะเขาคงไม่ค่อยเข้าใจภาษาไทยเท่าไหร่หรอกหมอสวดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะจะได้จบเรื่องกันสักทีอะ
โอเคโอเค โอมเอ๊ะ โอมภาษาอังกฤษควรจะว่ายังไงอ่ะ อ๋อ โอ้ เจ้าภูเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ก็ from earth from water and from forest
Yes I see I see มาทำไมกันเยอะแยะ
Come to put you in part. Come on, welcome to part.
เอาก็เอา แล้วยังไงอีกล่ะฮะ
ย่อสิ ย่อตัวลงไป
ผมย่อตัวไม่เป็นนี่ เอา นั่งลงเลยกันแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ย หม้อพังอะ ดื้อจริงๆเลยทำไมไม่ไปสักทีนะ